สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐค่ะ อยู่กับเราสองสาวนะคะ เรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็อย่าลืมสแกนทองเหมือนเดิมนะคะนี่ iPhone iPhone
เออ
เตรียมเลยนะจ๊ะโทรศัพท์เตรียมเลยนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
คิว อาร์ โค้ดจะขึ้นข้างๆเชอรี่เดี๋ยวเรียกจ้ะแม่แม่จ๋าแต่ข่าวแรกของเราวันนี้นะคะขอเริ่มที่ข่าวดีๆก่อนละกันพาคุณผู้ชมนะตามสองกู้ภัยใจพระค่ะพี่ท็อปแล้วก็พี่ไทยแล้วก็ทีมงานมูลนิธิร่วมกตัญญูนะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านชายแดนนี่แหละที่ได้รับความเดือดร้อนนะเราเห็นภาพโอ้โห
อืม
อยู่กันแบบหวั่นๆได้กำลังใจสักหน่อยก็คงดี
ใช่ คือมันสงบไม่จริงสักทีอะเนาะอืม
โอ้ เนาะโดยเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะสองกู้ภัยพี่ท็อปแล้วก็พี่ไทยเนี่ยพร้อมกับทีมงานเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะคือตั้งใจเลยตั้งใจจะเข้าไปช่วยเหลือทหารด่านหน้าที่ปกป้องรักษาประเทศตามแนวชายแดนนั่นแหละแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นอย่างที่รู้กันดีคุณผู้ชมจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบในหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะอำเภอปราสาทที่มีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างมากแล้วก็ต้องการที่จะได้รับความช่วยเหลือด้วยนะคะงานนี้ค่ะพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยไม่รอช้าคุณผู้ชมไม่รออะไรแล้วนี่รีบไปเลยลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองค่ะทำการแจกถุงยังชีพค่ะให้กับชาวบ้านผู้ประสบภัยที่อำเภอปราสาทนั่นแหละรวมๆแล้วเนี่ยกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
สองพัน ชุดเลยนะดูสิอุ้ยดูสีหน้าสีตาชาวบ้าน
อืม
เห็นพี่บินพี่ไทยของเราโอ้เป็นยังไงดีใจขึ้นมาบ้างคุณผู้ชมเออนะซึ่งตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมีชาวบ้านมารอเยอะมากๆเลยทางพี่ไทยก็ได้ให้กำลังใจไปค่ะก็ถามไถ่ชาวบ้านเออแม่เป็นไงพ่อเป็นไงที่เดินทางมารับถุงยังชีพด้วยความเป็นห่วงค่ะซึ่งนี่นะก็แค่จุดแรกที่เข้าช่วยเหลือนะคะก็ยังมีอีกจุดหนึ่งที่ทางทีมงานต้องเข้าไปมอบของอีกด้วยค่ะจะเป็นจุดอะไรนั้นเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐเนี่ยตามมาให้ดูกันแน่นอนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่เดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเนาะ
เออนะเอาคุณผู้ชมคะไปต่อกันดีกว่านะคะประชาชนหลายพื้นที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะเออช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะมีทั้งพายุอย่างที่เราท่ราบกันดีแม่บุ๋มปนัดดาค่ะบอกว่าสวัสดิการสำหรับลูกๆทหารก็สำคัญเหมือนกันนะโอ้โหอันนี้กราบน้ำใจที่คิดถึงตรงจุดนี้ยิ่งคืนไหนฝนตกไม่หยุดนะแม่บุ๋มเนี่ยก็มันไม่เป็นอันนอนแล้วคุณผู้ชมเอ้ย
ค่ะ ใช อืม ค่ะ
รีบให้ทีมงานเนี่ยเอาผ้ายางดำเข้าไปดูตามฐานต่างๆว่ามีหลังคารั่วไหมที่นอนเปียกฝนกันหรือเปล่าจะได้ช่วยกันดูแลสงสารทหารแม่บอกว่างี้นอกจากที่หลับที่นอนแม่บุ๋มค่ะยังเร่งสร้างห้องน้ำด้วยคุณผู้ชมเพราะเนี่ยสำคัญมากเลยโดยองค์กรทำดีเนี่ยสร้างห้องน้ำชั่วคราวสนับสนุนให้สี่จุดจุดละสองห้องค่ะช่วงนี้ค่ะเรียกว่าทุกคนต้องทำงานแข่งกับเวลาสุดๆนะคะแม่บุ๋มพูดแบบนี้เลยทหารเขาไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายให้เราอะไรที่เราช่วยดูแลเขาได้ก็ต้องทำให้ดีที่สุดไปฟังเสียงแม่บุ๋มค่ะ
จำเป็นต้องทำค่ะ เพราะว่าพอทำฐานใหม่ต้องเข้าใจว่าตรงนั้นคือป่า แล้วจะให้ทหารเดินลุยป่าไปไปไปถ่ายเงี้ย ระเบิดทำไงอะเรื่องอนามัยมันก็ส่วนหนึ่งมันก็ผืนแผ่นดินไทยเนอะคุณเนาะอีกหน่อยเราก็ต้องทำเป็นที่ท่องเที่ยวใช่ไหมทำเป็นนู่นทำเป็นนี่ใช่ไหมเป็นทำเป็นฐานทหารจริงจังใช่ไหมจะให้มันถ่ายแบบแบบคือแบบโอ้โหเห็นไปตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้ไง เราก็ต้องทำห้องน้ำนี่คือสิ่งที่เขาขอมาทหารเขาดูแลข้างหน้าแล้วเหนื่อยขนาดไหนแล้วแล้วคงไม่ให้ไปบุกป่าไปหาทุ่นระเบิดแทนที่แบบผมปวดท้องจะถ่ายท้องแล้วไปเจอทุ่นระเบิดมันก็ไม่คุ้มไหมอะ
อ่ะคุณผู้ชมค่ะสถานการณ์ก็ต้องติดตามนะคะแต่ก็ยังดีค่ะมีน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องนะก็ช่วยเหลือกันค่ะ
อืม ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้อกสั่นขวัญหายกันทั้งเมืองเลยคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่ถนนทรุดอยู่หน้าบริเวณโรงพยาบาลวชิระค่ะช่วงเช้าวานนี้โอ้โหหลายคนกำลังแบบสัญจรกันพอดีแล้วช่วงเวลาเนี่ยอีกนิดนึงนะถ้ารถติดไม่อยากจะคิดเลยคุณผู้ชม
ค่ะ เนาะ
เมื่อวานนี้ค่ะแม่ฮายอาภาพรเปิดใจกับเราเลยว่าเฮ้ยปีนี้มันปีอะไรกันนักหนาโดนมาเยอะแล้วเกินประเทศไทยนี่คิดแล้วนะจะไปหาบ้านตามชานเมืองอยู่แล้วเพราะว่าแกรู้สึกกังวลเรื่องความปลอดภัยที่จะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองคุณผู้ชม
ค่ะ
แม่ฮายเล่าให้ฟังนะบอกว่าอุ้ยตื่นมาเห็นข่าวใจหายแวบเลยค่ะถนนเส้นนี้แม่บอกว่าแม่ขับรถผ่านเห็นอยู่บ่อยๆเลยว่ามันมีการก่อสร้างมันยังไม่เสร็จสักทีนะเขากำลังทำรถใต้ดินอยู่คุณผู้ชม
อืม ค่ะโอ้โฮ
แม่ฮายถึงกับบอกว่าเกิดมาห้าสิบกว่าปียังไม่เคยเจออะไรขนาดนี้
อืม
คิดว่าแบบมันเหมือนการถ่ายหนังเหมือนเป็นการถ่ายทำภาพยนตร์แบบที่เราเคยดูอ่ะคุณผู้ชมแต่นี่มันเป็นเรื่องจริง
ค่ะ เออ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมปีนี้ประเทศเรามีแต่เรื่องแล้วเรื่องใหญ่เรื่องโตทั้งนั้นเลยไล่มาตั้งแต่ต้นปีแม่บอกเจอแผ่นดินไหวตึกสตงถล่มใช่ไหมล่ะ
อืมๆ
กลางปีเราก็มีเหตุปะทะชายแดนไทยเขมรไหนจะน้ำท่วมหนักหลายจังหวัดอีกตอนนี้แล้วนี่ยังมาเจอเหตุการณ์ถนนยุบตัวลงมาอีกแม่ฮายบอกว่าดูข่าวทุกวันก็เริ่มหวั่นใจอะค่ะคิดว่าจะหาบ้านสวนใกล้ๆกรุงเทพอยู่ดีกว่าเพราะรู้สึกว่าเมืองหลวงของเราเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่อะแม่ก็กังวลใจเนาะคุณผู้ชมไปฟังเสียงแม่หน่อยจ้า
มันเหมือนธรณีสูบเลยเห็นแล้วฟูบฟูบเห็นแล้วตกใจใจหายมากเลยกลัวเลยนึกถึงแบบ ถามใจตัวเองเลยเฮ้ยทำไมมันจะมาเกิดขึ้นตรงที่เราอยู่เปล่าวะอะไรเงี้ย คือกรุงเทพรู้สึกว่าเริ่มจะอยู่ยากขึ้นแล้วนะคุณคือจริงๆอ่ะหาหาบ้านสวนมามานานแล้วมีความรู้สึกกรุงเทพเริ่ม เริ่มแค่อยู่แค่ทำงานละเริ่มเล็งหาบ้านสวนแล้วก็ เป็นห่วงนะ โชคดีที่วันนี้ดูข่าว เอ่อแผ่นดินยุบแล้วไม่มีใครเป็นอะไรเลยด้วยความเป็นห่วงนะคะทุกคนขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ
เอาจริงๆคุณผู้ชมหลายคนบอกดูข่าวเนี้ยเป็นห่วงอีกหนึ่งอย่างคือบรรดาคนที่อยู่รอบๆตรงนั้นอะ
ค่ะ เนาะ
เวลาเกิดเหตุการณ์บางคนเดี๋ยวนี้เข้าใจโซเชียลไง
ค่ะ
รีบแบบว่าภาพนิ่งสร้างรายได้บ้างล่ะจะเก็บข่าวจะเก็บอะไรอย่างเงี้ยมันอันตรายคุณผู้ชมถอยห่างออกมาก่อนแล้วก็ฟังเจ้าหน้าที่ด้วยเวลาที่เจ้าหน้าที่ประกาศบอกว่าให้ออกจากบริเวณรอบๆเนี่ยฟังเขาหน่อยจะได้ทำงานกันสะดวกสะดวกด้วย
เออเอาเสียก่อน โอ้อันนี้ ไม่ดีนะ เออเนาะอ้าวเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังกันให้ดีๆคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมไปต่อกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
นี่คือเรื่องของคนบันเทิงกันไม่ดีกว่า เรื่องนี้กวนใจพี่ป๋อณัฐวุฒิมาแบบว่าสักพักหนึ่งนะคะ แต่ช่วงนี้ค่อนข้างคลี่คลายลงแล้ว ก็มีคนไปกู่ข่าวว่าภรรยาแกพี่เอ๋เสียชีวิตไงคุณผู้ชม
อุ๊ยแรงอยู่นะ
ซึ่งมันเป็นข่าวปลอมนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ถ้าใครยังไม่ทราบเนี่ยบอกกันตรงนี้เลย อันนี้คือข่าวปลอมนะคะ เนี่ยงานนี้พี่ป๋อไม่อยู่เฉยค่ะ รีบชวนพี่เอ๋มาไลฟ์สดนะยืนยันว่าเฮ้ยเนี่ยชีวิตอยู่ตัวเป็นๆเลย
อืม ค่ะ ยังอยู่จ้ะเออ
เออภรรยายังมีชีวิตอยู่ดีค่ะ พร้อมจวกยับเลยคนเนี่ยใจร้ายมากเลยนะ มาเที่ยวทำข่าวปลอมแช่งคนอื่น ซ้ำยังหลอกให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าไปกดลิงก์เว็บพนันออนไลน์ด้วย
อืมโอ้โฮ
อันนี้แหละที่เขาเป็นห่วงเตือนกันไว้ให้ดี
อันนี้น่าด่าจริง ๆ น่าด่าเออ
จริงๆพี่ป๋อค่ะเปิดใจกับพี่แจ็คเกอรีนบอกว่าตอนเห็นข่าวเนี่ยโกรธมากเลย เพราะที่ผ่านมานะบอกว่าครอบครัวเนี่ยผ่านเรื่องร้ายๆที่พี่เอ๋เนี่ยต้องผ่าตัดมะเร็งปอดได้ก็ใช้เวลาปรับจิตใจน่ะมันนานเลยเหมือนกันเออกว่าจะปรับจิตใจขึ้นมาได้
อืม
แล้วพอมาเจอข้อความแช่งกันแบบเนี้ยมันเสียความรู้สึกจริงๆ พี่ป๋อเองค่ะก็ฝากไปถึงคนกุข่าวนะว่าระวังเวรกรรมตามสนองนะ
อืม อืม
พี่ป๋อค่ะคงไม่ไปฟ้องร้องให้เสียเวลาหรอก แต่อยากฝากถึงคนเสพข่าวเหล่านี้ว่าอย่าไปเชื่อข่าวปลอมเพราะมันอาจจะเป็นมิจฉาชีพแฝงตัวมาจ้า
ค่ะ อืม
คนทำเพจทำเรื่องคลิปแบบนี้ก็ต้องมีพ่อมีแม่มีลูก คุณจะกลับไปกอดลูกยังไง คุณจะไปสอนลูกให้เป็นคนดียังไง ในเมื่อคุณยังทำสิ่งสิ่งที่มันทำร้ายคนอื่นอยู่ เอาเป็นว่าคนฟังดีกว่า คนฟังหรือคนอ่านรบกวนว่าพิจารณากันอีกสักนิดนึง เอ๋เขายังไม่ได้เป็นอะไรเขาเขาก็ยังปกติดี เออสาเหตุสาเหตุวันนั้นพี่ต้องไลฟ์สดเพราะว่าพี่อยากให้เขาเห็นไปเลยว่าเฮ้ย ยังอยู่เขายังอยู่ เอาเป็นว่า บุญกรรมมันก็มีจริง เพราะฉะนั้นกรรมใดใครก่อคนนั้นก็ก็รับในสิ่งที่ตัวเองทำไปแล้วกันในอนาคต คือไม่ต้องไปฟ้องไม่เฟิ้งเลยหรอกเพราะว่ามันสุดท้ายก็จะเป็นการเสียเวลา
เออตอนนี้ก็อารมณ์เย็นลงแล้วนะคะอ่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ส่วนสภาพจิตใจพี่เอ๋ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ พี่ป๋อเนี่ยชวนเอ๋เอ๋
อืม
ออกมาวิ่งออกกำลังกายกันดีกว่า
ค่ะ
วิ่ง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 ไปไปไปเออเพื่อฟื้นฟูปอดจ้าเออนะคะ
ไปไหนอะเออ <chuckles> เอออันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี
แต่กว่าจะชวนพี่เอ๋ออกมาได้นะก็ต้องใช้กำลังภายในเยอะพอสมควร
อืม
แล้วพอได้วิ่งคู่กันพี่ป๋อบอกเลยว่าอุ้ยหูชาไม่ใช่พัดลมเข้าหูนะคะ แต่ภรรยาเนี่ยบ่นไม่หยุดเลยจ้า
ค่ะ
เราก็ต้องวิ่งก่อนสักสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแล้วเขาก็จะเขาเห็นพี่ป๋อวิ่งเขาไม่รู้อะไรจะทำอะไรเขาก็เริ่มออกมาวิ่งบ้างตอนนี้เอ๋วิ่งได้สามสี่โลแล้วนะเออเออวิ่ง
เขาก็ดีนะอ้วนหุ่นสวยเนาะ
ใช่เขาก็วิ่งไปก็ด่าผัวไปทุกวัน
ด่าผัวไปทุกวัน
เอามาลำบากอะไรนักหนาทำไมต้องให้วิ่งนู่นวิ่งนี่ก็อยู่ด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันแล้วก็ก็เราก็มีเขาอยู่คนเดียวเขาก็มีเราอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นต่างคนก็พึ่งพาอาศัยกัน
เชอรี่คุณผู้ชมวันหลังพี่เอ๋เนี่ยจะบริหารปอดไม่ต้องไปวิ่งแล้ว
ค่ะ เออ
ด่าสามีเอา
เฮ้ยถามพี่ป๋อกันโอเคป่ะ
<laughs> นะฝึกลมหายใจ
เขาแซวเขาแซวคุณผู้ชมค่ะเอามาดูฟ้าหลังฝนของนางเอกสาวร่างเล็กคนนี้กันบ้างดีกว่าออมสุชาคุณผู้ชมค่ะนะคะหลังจากผ่านมรสุมดราม่าธุรกิจเครื่องสำอางขึ้นศาลกันไปเรียบร้อยแล้ว
เอ อ ค่ะ
สุดท้ายเรื่องราวก็จบสวยยอมจ่าย ยี่สิบห้า ล้านบาทซื้อหุ้นนั่งแท่นเป็นเจ้าของกิจการแบบเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะล่าสุดมีเรื่องให้เจ้าตัวได้ยิ้มกว้างอีกสักหนึ่งเรื่องนะคะออมเนี่ยมาลุยธุรกิจด้วยการไลฟ์ขายของใช่ไหมเจ้าตัวบอกว่าอุ๊ยช็อกเลยคุณพี่มีคนเข้ามาดูไลฟ์ล่าสุดนี่นะเป็นหมื่นคนคุณผู้ชมแล้วไม่ได้มาดูเปล่านะให้กำลังใจด้วยแล้วก็คอย
โอ้
เอฟ สินค้าตอนนี้แบบขายดิบขายดีเลยอ๋อ
เออ
ลิปตัวดังของแบรนด์ออมบอกว่าเอามาเท่าไหร่โซเอาหมดเลยแล้วสินค้าตัวอื่นๆก็ขายหมดตามๆกันมาค่ะออมแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะเรื่องนี้ออมบอกเลยว่าเอาจริงเกินความคาดหมายมากมองว่าการที่ทุกคนให้ความสนใจเนี่ยก็เหมือนเป็นการให้กำลังใจที่ดีแล้วแต่ตอนนี้คือมันปลื้มสุดๆเลยเพราะว่าทุกคนเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ยังเชื่อมั่นในตัวเธอค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ออมก็ไลฟ์มาเป็นปีแล้วเนาะ คนดูเนี่ยสองประมาณร้อยสองร้อยคนประมาณนี้นะคะห้าร้อยนี่คือกรี๊ดดีใจกรี๊ดเลยสมัยก่อนนะแต่เมื่อคืน หมื่นหนึ่งหมื่นสามพันคนน่ะออมก็แบบฮะ ก็ดีใจค่ะดีใจค่ะเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยค่ะคือสำหรับออมนะจะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้รู้ว่ามีคนแบบให้กำลังใจมีคนเข้ามา support อะไรอย่างเงี้ยค่ะโล่งใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากเดินหน้าต่อที่จะพัฒนาแบรนด์อยากทำสินค้าดีๆให้กับแบรนด์นะคะ
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องนะคุณผู้ชมที่สาวออมขอนำเสนอที่เห็นช่วงนี้ลุยธุรกิจหนักนะแม้ว่าจะไม่ได้เบนเข็มมุ่งธุรกิจแล้วก็หันหลังให้วงการบันเทิงนะคุณผู้ชมนะเขายังเล่นละครอยู่ออมบอกว่ายังรักในงานวงการบันเทิงค่ะแล้วก็ฝากติดตามผลงานซีรีส์เรื่องใหม่นะกำลัง
จ้ะ อา
on air อยู่เป็นบทบาทเมียน้อยครั้งแรกในชีวิตเลย
ว้าย
ออมบอกเอาจริงๆเครียดมากค่ะ
อืม
แต่ครั้งนี้อยากข้ามขีดจำกัดของตัวเองค่ะก็เลยรับเล่นเรื่องนี้พอถูกถามว่ามีวันไหนไม่ออมที่อินกับบทบาทและแบบเผลอหลุด character แซ่บๆเออให้พี่แอมพิธานเห็นบ้างหรือเปล่าเออสาวออมจะตอบว่ายังไงเรื่องนี้ไปฟังค่ะ
เออๆๆๆ ค่ะ
บทบาทนี้จะเป็นบทบาทที่แบบไม่เคยได้เล่นมาก่อนเลย เป็นเมียน้อยอ่ะโอ้ ปกติเราก็แบบเออเป็นโกโก้แบ๊วๆนะใช่แต่ว่าเรื่องนี้เป็นอะไรที่แบบ โหพลิกสุดๆอ่ะออมเครียดมากนะตอนได้รับบทเนี้ยเพราะว่า มันเป็นไม่ใช่ safe zone ออมอ่ะมันต้องคิดคิดเยอะว่าเราจะดีไซน์ออกมาปริมาณไหนให้มันกลมกล่อมกับบริบทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากไปก็จะดูแบบจะโดดจาก original เกินอะไรเงี้ย
พี่แอมคงไม่ได้บ่นว่าเอ้ย character อยู่ค้าง character อยู่นะอะไรอย่างงี้ไม่มี เออวันนี้มาแปลกยังไม่มีเนาะ
ไม่มี ไม่เคยค้าง character ไม่เคยค้าง character ค่ะ
character ไม่ค้างค่ะกลับบ้านมาก็มีแต่ความน่ารักสดใสเอ
เออ
อ